สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการข่วงธรรมปิกมาปะกับท่านผู้ชมแถมวันหนึ่งครับรายการข่วงธรรมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปไกลเลยนะครับก็คืออำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับเพิ่นมีพิธีแห่ แค่เนาะผมก็บ่เคยหันเพิ่นบอกว่ามีประเพณีที่นี่ที่เดียวคือที่อำเภอบ้านโฮ่งเนี่ยแห่แค่ตามแค่เพื่อถวายเป็นพุทธปูจาซึ่งวันนี้อาจารย์ณัฐพลลึกสิงแก้วอาจารย์ประจำมจรวิเขตเชียงใหม่จะพาท่านผู้ชมไปพอไปก่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราต้องช่วยกันใส่เสื้อสีม่วงเพื่อถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเพื่อถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์นะครับรายการข่วงธรรมเป็นรายการผลิตร่วมระหว่างคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่และสถานีวิทยุ NBT เชียงใหม่และ MCU TV กรุงเทพมหานครเป็นสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ครับแล้วก็แต่ละตอนแต่ละตอนเราจะนำเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามอาจารย์ณัฐพลลึกสิงแก้วเข้าสู่รายการข่วงธรรมว่าด้วยการนั่น ตามแค่ถวายเป็นพุทธปูจาได้แล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้รายการข่วงธรรม พาท่านผู้ชมมาณที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับพี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกท่านนะครับ ผมมีแขกผู้มีเกียรติผู้ร่วม รายการในโครงการสร้างศูนย์วัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครบ100 ปีในปี 2560 ที่จะถึงนี้นั้น 4 ท่านด้วยกัน ขออนุญาตจากทางด้านซ้ายมือผมก่อนก็แล้วกันนะครับท่านแรกท่าน นายสุภสิทธิ์ลากองครับท่านนายอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
และก็ท่าน ถัดไปนะครับก็ท่านนายแพทย์ขนองถนอมทรัพย์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาล อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน ในฐานะประธานคณะกรรมการระดมทุนการสร้างศูนย์วัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครบ100 ปีนะครับ และท่านสุดท้ายทางด้านซ้ายมือผมนะครับอาจารย์ประสงค์อุตสาหปันนะครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนในฐานะเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายระดมทุนนะครับทางด้านขวามือผมนะครับสุภาพสตรีท่านเดียวในวันนี้นะครับ ท่าน นางสาวปานิสราบุญยะแสนใจนะครับท้องถิ่นอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับในฐานะคณะกรรมการฝ่ายระดมทุนสวัสดีทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแถมครั้งหนึ่งพร้อมกันนะครับ ส่วนความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวัตถุประสงค์และการระดมทุนอย่างใดนะครับในเรื่องของการก่อสร้างห้างแปลงศูนย์วัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งในครั้งนี้นะครับมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างไรท่านนายอำเภอครับผม
ครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ ชมรายการข่วงธรรมนี่แห่งครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นโอกาส เป็นที่ดียิ่งนะครับที่ได้ทางท่านอาจารย์ณัฐพล ฤกษ์สิงห์แก้วและรายการข่วงธรรมนะครับได้ให้เกียรติ มาบันทึกรายการให้ทางทีมงานผมได้มาออกร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็ <coughs> ขอเล่า ในความเป็นมาเป็นไปของโครงการก่อสร้างศูนย์ศิลปวัฒนธรรม100 ปีบ้านโฮ่งนะครับว่า
ครับ
มันเกิดมาได้อย่างไรเริ่มต้นอย่างไรนะครับ <coughs> ก็ขอ เล่าสั้นๆว่าอำเภอบ้านโฮ่งนั้นเป็นอำเภอ หนึ่งที่ตั้งเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่อดีตตั้งแต่สมัยเจ้าแม่จามเทวีเป็นต้นมานะครับแล้วก็มีชุมชนอยู่มาเรื่อยๆ
ครับ
จนช่วงหลังมานะครับเมื่อมีการแบ่งการปกครองเป็นมณฑลเทศาภิบาลมีการจัดตั้งจังหวัดอำเภอหมู่บ้านอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ
ตัวอำเภอบ้านโฮ่งนี้ก็จะได้ มีการจัด เดิมเป็นตำบลบ้านโฮ่งนะครับเป็นตำบลบ้านโฮ่งขึ้นกับเมืองปากบ่องแล้วก็แขวงละปูนหรือจังหวัดละปูนนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอดีตนั้นจังหวัดละปูนมีอยู่แค่สามแขวงหรือใหญ่หรือสามเมือง
สมัยนั้นฮ้องว่าแขวงเนาะครับ
แขวงครับก็คือแขวงละปูนมีตัวเมืองละปูนแขวงปากบ่องคือมีเมืองบ่องและแขวงลี้นะมีเมืองลี้เป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
ตอนหลังแล้วก็เมืองบ้านโฮ่งเนี่ยครับมันเป็นตำบลหนึ่งที่ขึ้นกับเมืองปากบ่องนะครับ
ครับ
ขึ้นเมืองปากบ่องก็ต่อมาเมื่อปี 2460 นะครับ ประมาณเดือนกรกฎาคม 2460 นะครับ ทางการก็ได้ยก กิ่งยกฐานะของตำบลบ้านโฮ่งครับตำบล
ครับ
เหล่ายาวตำบลปะปูเนี่ยนะ3ตำบลในเขตพื้นที่ตำบลบ้านโฮ่ง
ครับ
อำเภอปัจจุบันนะครับขึ้นเป็นกิ่งอำเภอบ้านโฮ่งนะครับเขาก็นับกันตั้งแต่หั่นมาครับ ว่าเมื่อมีการปกตอนพอยกขึ้นเป็นกิ่งก็จะมีทีมงานมาบริหารอยู่ตรงนี้มีหัวหน้ากิ่งมีส่วนราชการต่างๆขึ้นมานับหนึ่งตั้งแต่ปี 2460 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็จะครบ100 ปีแห่ง 2560 ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ครับ พอบ้านโฮ่งเขาเนี่ยแสดงว่าเขาผ่านยุคผ่านสมัย
ผ่านกาลเวลา
ผ่านกาลเวลามาเมินนะครับแต่ว่าที่เขาหันได้อย่างชัดๆนี่ก็คือบ้านโฮ่งเนาะมันมีอยู่หลายช่วงคือช่วงก่อนเป็นเมืองบ้านโฮ่งสมัยหริภุญชัยช่วง
ครับ
ช่วงก่อน100 ปีบ้านโฮ่งแล้วก็ช่วงบ้านโฮ่ง100 ปีเนี่ยครับเราไปจนถึงปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เป็น4ช่วงนะครับเพราะ
ครับ ฮะ
พี่น้องบ้านโฮ่งก็ได้มารำลึกนึกถึงกันอู้กันว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้บ้านโฮ่งเขาก็เจริญขึ้นมาแล้วจากบ้านป่าเมืองดอยสมัยก่อนที่ แม้แต่ถนนก็ยังมีผ่านถนน
การสัญจรไปมาก็ลำบากอยู่
สมัยก่อนใช้ตางน้ำอย่างเดียวครับ
ครับ
ตั้งแต่ที่ยากลำบากตามแค่ตามโกมตามไฟอย่างขึ้นมาจนถึงเดี๋ยวมีไฟฟ้าใช้ตางก็เจริญเนี่ยครับก็เลยมาเกิดกันว่าบ้านโฮ่งเนี่ย
ครับ
อำเภอบ้านโฮ่งเนี่ย มีสิ่งที่สำคัญที่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็ถือเป็นความขวัญของอำเภอบ้านโฮ่งน่ะมีอยู่
ครับ
6-7 อย่างก็คือ1ถ้ำหลวงถ้ำหลวงงดงามถ้ำหลวงนี่ก็มีอยู่แล้วที่ตำบลปะปูนะครับ
ครับ
หรือน้ำหอมกระเทียมนั่นก็คือเป็นแหล่งเกษตรสำคัญนะครับแต่ว่าหอมกระเทียมเนี่ยหอมแดงกระเทียมนี่เป็นตัวไอชูโรงนะครับ
ลึก ครับ ครับ
แล้วก็มี
พระเจ้าเสลียมหวาน
พระเจ้าเสลียงหวานเลิศล้ำอำเภอบ้านโฮ่งมีน้ำตกวังหลวงนี่อยู่เจ็ดจั้นด้วยกันเจ็ดระดับด้วยกัน
ครับ
ซึ่งแต่ละจั้นเนี่ยครับ มีตั้งแต่20 เมตร30 เมตร50 เมตร100 กว่าเมตรนะครับ
ครับ
รวมกันมี7จั้นซึ่งเป็นอันซีนเลยนะครับเป็นแหล่งป่าที่สมบูรณ์มีน้ำตกตลอดปีมีนกยูงมีอย่างอยู่นะครับ
ครับ เป็น มหัศจรรย์เนาะ
เป็นมหัศจรรย์ของบ้านโฮ่งเลยมันจะมีแห่งอันหนึ่งคือแค่หลวงน้ำตาเนี่ยเป็นประเพณีแห่งเดียวในล้านนาและอาจจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยหรือแห่งเดียวในโลกด้วยซ้ำไปนะครับเจ้าตนหลวงนี่คือพระเจ้าหลีเคาะอยู่ที่วัดเสลียมหวาน
เอา พระเจ้าหลีเคาะครับ
หรือพระเจ้าหลีเคาะที่หรือวัดอยู่ที่วัดพระเจ้าตนหลวงนะครับ
ครับผม
อยู่พระเจ้าตนหลวงพระเจ้าหลีเคาะนะครับ
ครับ
แล้วบวงสรวงพระบาสามยอดพระบาสามยอดก็คือเป็นที่ ครูบาศรีวิชัยเปิ่นได้มา สร้างไว้อย่างไว้เป็นทางที่เปิ่นเดินผ่านนะครับ
ตอนนี้ตังขึ้นสะดวก
ยังตอนนี้ขึ้นก็สะดวกสบายหมดนะครับทีนี้นะครับในสิ่งที่สำคัญบ้านโฮ่งที่ยกขึ้นมาเป็นคำขวัญเป็นเอกลักษณ์ของบ้านโฮ่งเนี่ยครับ 6-7 อย่างนี่วะที่หันนะครับ
ครับ
มันมีตัวหนึ่งซึ่ง ว่าได้ไปถามตรงนั้นตรงนี้ไผก็นึกบ่ใครออกคนต่างถิ่นจะนึกบ่ได้แม้แต่ลูกหลานบางคนก็จะบอกบ่ถูกนั่นก็คือแค่หลวง
ครับ
แค่หลวงเนี่ยหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นแค่ที่นั่งไงนะครับถ้าแค่นั่งนี่เป็นภาษาไทยภาคกลางหมายถึงแค่ที่นั่งแต่แค่ทางเหนือเนี่ยคือหมายถึงคบหรือใต้เอาไม้ไผ่แห้ง
อ่า
เป็นซี่ๆมามัดรวมกัน
ครับ
แล้วก็มัดรวมกันเอาไว้จุดไฟในยามกลางคืนนะ
เขียนก็คือสระแอคอควายไม้เอกเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับ
แค่ก็คือสระเอคอความไม่เอกนะครับครับแล้วก็ใช้ในทางใช้สมัยก่อนในใช้ในชีวิตประจำวันคือเช่นเดินแต่เดินตั้งก็ใช้แค่ตามนะครับสุด3เจนแค่ก็คือมันจะต้องแค่หนึ่งก็ประมาณเมตรหนึ่งนี่ก็3เจนแค่ก็จะใช้เกือบ3ชั่วโมงเดินทางอย่างนี้นะครับเอาแค่เป็นตัวหลักเพราะนั้นใช้ซองกบซองเขียดเดินทางอย่างต่างใช้ความสว่างแต่นักปราชญ์หรือพื้นถิ่นของแถวบ้านโฮ่งเนี่ยสมัยโบราณมาเนื่อง
ครับ ครับ ครับผม
บ่ฮู้ว่ากี่ร้อยปีแล้วนะครับแต่เราได้สืบถามครูบาอาจารย์ต่างๆทุกคนเฒ่าแก่อายุเป็น80 90 100ปีที่ผ่านมานะครับ คนอายุแก่ๆตอนนี้เปิ้นก็บอกว่าตั้งแต่เปิ้นเกิดมาเป็นพระเณรน้อยเป็นละอ่อนน้อยเปิ้นก็หันอยู่ละเปิ้นก็มีประเพณีนี้นะครับ
ยัง อืม ซึ่งเก่าแก่
เก่าแก่ทีนี้ถามว่าผมก็ได้ไป สืบค้นว่า เปิ้นเอามาญาใด
ครับ
แค่หลวงตัวเนี่ย เปิ้นเอามา จากที่เขาเอามาเป็นจุดในธรรมดาแล้วเนี่ยเปิ้นก็เอามาเป็นกันเทศกันนครกันสุดท้ายของเทศมหาชาติ
เวสสันดรชาดก
เวสสันดรชาดกนะครับ
กันที่ 13
กันที่สุดท้ายกันสุดสามกันที่พระเจ้า
สนใจ
สนชัยเจิญพระเวสสันดรกับ
เข้าบ้านเข้าเมือง
เข้ามาเข้าเมืองนะครับ
ครับ
แล้วก็เปิ้นจะตามแค่ตามประทีปโคมไฟเพื่อเฉลิมฉลองอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ในเนื้อธรรมจะเป็นอย่างนั้นแล้วทีนี้ทางบ้านโฮ่งเนี่ยเปิ้นก็พอเทศกันนี้เสร็จเปิ้นก็จะปูจากันเอาเท้าเอาแค่หลวงเนี่ยเป็นการเทศโดยแล้วก็ตานเสร็จก็จุดถวายเป็นพุทธบูชาไปเลยนะครับอันนี้มันเป็นประเพณีที่สืบกันมาทำกันมาพอสมควรทีนี้ประเพณีหมู่นี้ปัจจุบันอำเภอบ้านโฮ่งก็ยังทำอยู่
ครับ ครับ
มันก็มีการสร้างมีการ ทำจัดงานประจำปีอยู่นะครับ
ครับ
ก็ทีนี้ตรงนี้นะครับเวลาเรามาบ้านโฮ่งเนี่ยจะบหันครับ
อืม
จะมาหันว่าแค่หลวงมันอยู่ที่ไหนเพ
มันอยู่ตรงไหน
ราะว่าทำแต่ละครั้งก็เผา
ครับ
ทำแต่ละครั้งก็เผาเป็นพุทธบูชาไปหมดเนาะบ่ได้แบบ
ครับ บ่ได้เห็นเป็นวัตถุเป็นนามธรรม
บ่ได้เหลือบ่ได้เห็นเป็นวัตถุเหลือไว้ครับเหลือไว้
ครับเพื่อลูกหลานได้ศึกษาเราเรียนนี่นะครับเนาะ
ครับคือมันจะต้องเห็นเป็นปีๆไปบางคนที่สนใจก็โอ้โหแต่ว่าถ้าคนผ่านไปผ่านมานี่บ่ฮู้ว่าแค่เป็นอย่างไรเพราะนั้นเราก็เลยมาคิดกันว่า
ครับ อืม
เนื่องในโอกาสบ้านโฮ่งจะครบรอบ100 ปีเนี่ย เราควรจะสร้างร่วมกันว่าสร้างสัญลักษณ์อย่างหนึ่งขึ้นมาของบ้านโฮ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์แห่งเดียวในล้านนาเนี่ยก็คือสร้างแค่หลวง
ครับ
เหมือนบางบ้านบางเมืองอย่างเช่น ยกตัวอย่างทางอีสานอย่างเมืองขอนแก่นเนี่ยครับเปิ้นก็จะมีแคนเนาะเป็นสัญลักษณ์ใหญ่ๆเมืองแคนนะครับ
ครับ อืมโชว์ สัญลักษณ์ของเปิ้น ครับ
เที่ยวตั้ง หนองคายก็จะมีเมืองพญานาคก็จะมีตัวพญานาคโชว์เป็นตัวเมืองเอาเป็นเอกลักษณ์เป็นโมเดลของเปิ้น
ครับ ครับเป็นโมเดลของเปิ้น ครับเป็นมอตโต้หรือโมเดลเนี่ยครับเนาะ
สำหรับบ้านโฮ่งเป็นครับบ้านโฮ่งในแค่หลวงนี่มันเป็นเอกลักษณ์แห่งเดียวเลยเขาก็เลยจะสร้างแค่หลวงเนี่ย ซึ่งมันเกี่ยวเชิงกับชีวิตประวัติศาสตร์พุทธศาสนาอย่างต่างเลยอย่างชีวิตแบบนั้นขึ้นมาให้มันเห็นเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนแล้วก็ ถาวรนะครับ
ท่านก็เลยอาราธนาถึงฝ่ายพระมหาเถระ
ครับครับ
เนาะพระสงฆ์องค์เจ้าทุกวัดทุกวา
ครับ ครับ
แม่ก็ครับแล้วก็ฝ่ายบ้านเมืองมาร่วมประชุมจุมนุมกันอย่างไรครับ
ครับ ครับ ครับครับอันนี้
ก่อนจะขึ้นโครงการเนี่ย
ครับเสร็จแล้วเมื่อเราคิดกันนี้เองนะครับเขาก็ได้นำความคิดนี้นะเข้ามาอู้กันในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอนะครับซึ่งจะมีทุกส่วนราชการเข้ามานะ
ครับ ครับ
ทั้งท้องที่ท้องถิ่นทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคอย่างที่อยู่ในอำเภอเขาเนี่ย
ฮะ
มันมีอยู่เกือบ30ส่วนเนาะ
ครับ
หน่วยพื้นที่เขาเนี่ยเข้ามาเป็นสถานศึกษาทั้งหมดอะครูบาอาจารย์นะ
ประชุมกันอยู่หลายครั้งเลยท่านครับ
ประชุมหลายครั้ง
ครับ
เอาความเห็นจนมันสุกงอมขึ้นมาก็เอาความคิดความเห็นเนี่ยไป
จุดตกผลึกและเนาะครับ
จุดไปตกพึกละไปอู้กับ พี่น้องศรัทธาเจ้าบ้านไปอู้กับพระสงฆ์องค์พระเจ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นท้องที่อบต.อย่างทั้งหมดจนมาประชุมกันสุดท้ายเมื่อปี556เนาะ
ครับ ครับ
55 55จะขึ้น56นะครับ
ครับผม
55ก็เริ่มคิดกัน56ตกผลึกก็เลยมาตั้งคณะทำงานกันว่าเริ่มคิดกันว่าแหม3ปีตั้งหน้า4ปีตั้งหน้าจะถึงอัน100ปีแล้วเขาจะมาทำตัวนี้จะย่างใดห้อง
ในด้านของ วัฒนธรรมหรือว่าสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งจะมีส่วนเสริมสนับสนุนในโครงการนี้อย่างไรครับท่านครับในฐานะอยู่กับวัฒนธรรมมา เมินนี่นะกันไรครับเชิญท่านครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการของธรรมทุกท่านครับและสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ณัฐพล สำหรับสภาวัฒนธรรม ก็มีส่วนร่วม ในการ ช่วยประสานงานแล้วก็ ก่อสร้าง ไปทางออกแบบนะครับออกแบบเรื่องของอาคาร ศูนย์วัฒนธรรม100 ปีอำเภอบ้านโฮ่ง
ครับ
ซึ่งที่แรกเราคิดว่าจะสร้าง แค่หอศิลป์บ่ได้หอแค่หลวงบ่ได้แต่ดูแล้วมันบ่มีชีวิตชีวา
ครับ
ก็เลยมาสร้างฐานข้างล่างเนี่ยให้มัน ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
ชั้นที่1นี่ก็จะเป็น ทำเป็น ศูนย์รวมของ สถานโบราณสถานของอำเภอบ้านโฮ่ง
ครับ
แล้วก็ข้อมูลต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ซึ่งภาพแบบแปลนกับที่อยู่ด้านข้าง
ใช่ครับที่อยู่ทางข้างทางกลางนี่จะเป็นชั้นล่าง
นะครับ ครับ
จะเป็นข้อมูลของอำเภอบ้านโฮ่งชั้นที่2นี่ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าหน้าที่หรือผู้ นายอำเภอคนแรกของอำเภอบ้านโฮ่งแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านโฮ่งทุกท่านจะอยู่บรรจุอยู่ชั้น2ชั้น3นี่ก็จะเป็นตัวแค่และเพื่อให้อาคารนี้มีชีวิตชีวาก็ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับภาพกลางเนี่ยครับก็จะเป็นห้องประชุมจุคนได้ประมาณ50 คนครับ แล้วก็ทางขวามือจะเป็นสำนักงานของสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่ง
จะหาทุนจากตังใดพ่องครับท่านนายแพทย์ครับผมเชิญ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม
ก็ก่อนอื่นเนื่องจากว่ามันเป็นการก่อสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์สำหรับคนบ้านโฮ่ง
ครับ
ตัวแรกนะครับแล้วก็เป็น โครงการที่ใหญ่พอสมควร
ครับ
นะครับ หลังจากที่แนวคิดต่างๆเนี่ยมันได้ตกผลึกมาแล้วเนี่ย เราก็มีการคิดกันว่าตั้งต้นเนี่ยเราจะแยกกันอย่างไรนะครับ
ครับ
โดยท่านนายอำเภอได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัว
ครับ
นะครับตั้งต้นมา 10,000 บาทในวันที่เราจัดงานแค่หลวงปี 56 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ได้วางศิลาฤกษ์ไป ส่วนโปรเจกต์ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันใช้สตางค์นักนะครับ
ครับ
ถ้ามันแล้วเสร็จเบ็ดเสร็จที่จะให้มันเสร็จตอนปี 2560 ที่สามารถที่จะฉลองได้เนี่ยมันใช้งบประมาณทั้งหมดประมาณเกือบ 16 ล้าน
16 ล้าน
ครับ 16 ล้าน
และตอนนี้ได้รับงบประมาณพอที่จะคร่าวๆตั้งใดอย่างใดอย่างใดพ่องครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้คืองบทั้งหมดเนี่ยมันจะประมาณ 16 ล้านแต่ว่าเฉพาะถ้าเป็นตัวเฉพาะโครงสร้างอาคารใหญ่เนี่ยประมาณ6 ล้าน 5นะครับซึ่งเขาก็มีระยะเวลาในการหาเงินหรือว่าการก่อสร้างเนี่ยตอนนี้คือจะเหลือประมาณ
ครับ
3 ปีเศษๆ
ครับ
นะครับเราก็เลยมาคิดกันว่าเราจะ หาสตางค์ทางใดพ่อง นะครับโดยการปรึกษาหารือทั้งฝ่ายสงฆ์แล้วก็ฝ่ายฆราวาสแล้วก็พี่น้องประชาชนในอำเภอบ้านโฮ่งของทั้งหมด
หน่วยงานทางการ
นะครับ ครับ
ที่แจ้งความประสงค์เข้ามาแล้วมีพ่องครับที่จะมาร่วม
มีครับคือพอหลังจากที่ท่านนายอำเภอได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัวมาแล้วเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาคิดกันว่าเราจะระดมทุนตั้งต้นต่อไปอย่างไรนะครับโดยการทำก็คือ
ครับ
step แรกคือหามาจากการรวมจากการทำผ้าป่า
ครับ
นะครับซึ่งก็เพิ่งผ่านมาเมื่อ2 เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ก็ได้มาเกือบ 400,000 บาท
400,000 บาท
นะครับแล้วก็ เม็ดเงินอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหญ่ที่ได้มาคือจากการประชาคมหมู่บ้านของพี่น้องอำเภอบ้านโฮ่งตำบล
ครับ
นะเป็นงบของจากอบจ.
อันนี้อบจ.จะร่วม
ครับจะร่วมสมทบทุนตัวนี้มา
ในการ เท่าไหร่มั้งนี่
ประมาณ 4 ล้าน 5 นะครับของปีงบประมาณ
ประมาณ 4 ล้าน 5
2558 นะครับแต่มันก็ยังมีส่วนต่างหรือส่วนขาดอีกหลายล้านอยู่
ครับ ครับ
นะครับซึ่ง step ต่อไปที่เราคิดที่จะทำกันก็คือการระดมทุนทางการจัดงานงานบอล
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะได้มาส่วนหนึ่ง หรือว่าเป็นช่วงประมาณ หลังจากที่งานแค่หลวงปีนี้ปี 57ประมาณเดือนพฤศจิกาก็จะมีการระดมทุนทางด้านของการเข้ากรรมของคณะสงฆ์หรือว่าเข้าปริวาสกรรมของคณะสงฆ์
ครับ อ๋อครับของทุกตำบล
ทั้งอำเภอ ครับของทุกตำบล
หมุนวนกันเหมือนอินลักษณะนี้ไหมครับไปตำบลเอามารวม
คือไม่ใช่ก็คือจะมารวมที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่ง
มารวม อ๋อครับผม
จัด5 วันแต่ว่าในแต่ละวันจะเป็นของแต่ละตำบล
ครับ
นะเพราะบ้านโฮ่งมีตำบล5 ตำบลเพราะวันที่1เป็นตำบลป่าปูตำบลบ้านโฮ่งตำบลเหล่ายาวสีเตี้ยหนองป่าอย่างนี้ครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่เนี่ยจะบริจาคผ่านธนาคารในธนาคาร
อ๋อได้ครับมีทั้ง3 ธนาคาร
มีธนาคารอย่างไรครับผม
ทั้งธนาคารออมสิน
ออมสิน
ธนาคารกรุงไทยธนาคารธกส.
กรุงไทย สาขาบ้านโฮ่ง
สาขาบ้านโฮ่ง
ว่าในฝ่ายของคณะกรรมการระดมทุนซึ่งเป็นฝ่ายสุภาพสตรีซึ่งเสียงหวานๆเนี่ยนะครับอาจจะเชิญชวนพี่น้องชาวบ้านมาร่วมบุญนี่อย่างไรครับเชิญครับ
เจ้ากลับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะเจ้า ข้าเจ้าปานิสลาบุญญาแสนใจท้องถิ่นอำเภอบ้านโฮ่งนะเจ้า วันนี้ก็มีความยินดีนะเจ้าที่ได้มาร่วม ในรายการของท่านอาจารย์นะเจ้า ในฐานะที่ข้าเจ้าเป็นข้าราชการของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ได้มาปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งนะเจ้าก็มารอบที่3แล้วนะเจ้า
ครับ
มีหน้าที่ในการช่วยเหลือท่านนายอำเภอบ้านโฮ่งในการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งทั้ง6แห่งนะเจ้า
ครับมีส่วนท้องถิ่นอยู่6แห่ง
ในฐานะ เจ้า
ครับ
ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการระดมทุนนะเจ้า ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจแทนชาวอำเภอบ้านโฮ่งทุกท่านตัวนะเจ้าที่จะได้มี ศูนย์วัฒนธรรม100 ปีอำเภอบ้านโฮ่งของเฮานะเจ้า ซึ่งเป็นความริเริ่มความคิดริเริ่มที่ดีของทั้งท่านในอำเภอบ้านโฮ่งทั้งทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งที่จะจัดตั้งในครั้งนี้นะเจ้า
ครับ ครับ
ก็เป็นสัญลักษณ์ที่จะได้ สร้างไว้เพื่อให้ลูกหลาน ที่ภายหลังจะได้ดูประวัติศาสตร์ของอำเภอบ้านโฮ่งนะเจ้าในหน้าที่นี้นะเจ้าก็ขอใช้โอกาสณเวทีตรงนี้นะเจ้าขอ เชิญชวนเรียนเชิญนะเจ้า พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งทุกท่านเลยนะเจ้าหรือว่าพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะเจ้าที่ มีความประสงค์ที่จะบริจาคเป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างศูนย์วัฒนธรรมในครั้งนี้นะเจ้าก็ขอกราบเรียนเชิญร่วมบริจาคเงินให้กับทางกองทุนของเฮานะเจ้า
ครับขอบคุณนักๆนะครับผม
วัตถุที่เราหันมันเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุธรรมหรือว่าเป็นรูปธรรมนะครับ
ครับ
แต่ว่าเนื้อหาสาระที่อยู่ข้างในมันนะครับสิเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมที่เป็นเนื้อหาของมันเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่กว่าวัตถุอีกขึ้นมาอันนั้นคือหนึ่ง
ครับ
หลักๆคือจะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับทั้งหมดโดยเฉพาะ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นบ้านโฮ่งเนี่ยครับเราจะมีการศึกษารวบรวมโดยคนบ้านโฮ่งแล้วก็นักปราชญ์ของบ้านโฮ่งเนี่ยอย่างชัดเจน
นักปราชญ์ราชบัณฑิตของบ้านโฮ่ง
บ้านโฮ่งตัวเองนะครับ
ครับ มาถึงเป็นลายลักษณ์อักษรถึงเป็นวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลาย
แล้ว ครับ วัสดุวัตถุอุปกรณ์ครับมัน
ก็สามารถบริจาคหรือว่า
ครับ ครับ
เข้ามาในศูนย์นี้ได้เลย
มันได้ศูนย์นี้ได้ตัวแล้วก็เขาจะมีการจัดนิทรรศการแสดงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอันแรกนะครับ
ครับ ครับ
ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นทั้งหมดของบ้านโฮ่งตั้งแต่ก่อนเป็นบ้านโฮ่ง ช่วงบ้านโฮ่ง100 ปีจนถึงเป็นบ้านโฮ่งปัจจุบันนี้นะครับมันจะมีประวัติศาสตร์ความเปลี่ยนมาอย่างน้อย3-4
ครับ
ช่วงเนี่ยเขาจะมีหมดอันนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่ชัดเจนเขียนโดยคนพื้นที่
ครับ
บ่ต้องไปสันนิษฐานอย่างเลยนะครับ
ฮะ
อันที่สองครับศูนย์ตรงนี้ครับนอกจากเป็นเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมแล้วมันจะเป็นเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับ ความเปลี่ยนไปของบ้านโฮ่งนะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับ โอท็อปของบ้านโฮ่ง
ครับ
นะครับ ว่าของดีบ้านโฮ่งคนดีบ้านโฮ่งมีอย่างห้อง
ครับ
โอของดีบ้านโฮ่งเป็นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นโอท็อปอย่างของใจอยู่บ้านโฮ่งก็จะมีการเอามาแสดงแล้วก็มาขายมาจำหน่ายจุดนี้เป็นศูนย์รวมนะครับ นอกจากนั้นมันก็จะเป็นศูนย์ในการทำงานของสภาวัฒนธรรม
อ๋อครับ
นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวของทั้งอำเภอ
ครับ
ว่า มาจุดนี้แล้วไปไหนห้องนะครับ
ครับ
และยิ่งสำคัญกว่านั้นครับ ศูนย์ตรงนี้อยู่ตั้งอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์เจ้าพ่อแปดเหลี่ยม ซึ่งเป็น บรรพบุรุษผู้ที่มาสร้างรากปักฐานเมืองบ้านโฮ่งองค์แรกหรือคนแรกของบ้านโฮ่งสมัยพระนางจามเทวีมาแล้ว ซึ่งเป็นเมืองลูกเมืองน้อยๆที่อยู่ในชายแดนนั่นนะ มีตัวจะมีอนุสาวรีย์มีคนมาสักการะตรงนี้จะเข้ามาเฮียนหูมาพักมาเที่ยวมาเฮียนอย่างต่างได้ เพราะนั้น ตรงนี้ หอศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมันจะมีชีวิตชีวาครับเป็นศูนย์เรียนรู้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
นอกจากนั้นเรายัง ศูนย์นี้ครับเราจะมีการใส่เข้าไปในณปัจจุบันก็คือเรียนรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อในวิถีชีวิตของบ้านโฮ่งซึ่งเรามีสร้างเมืองบ้านโฮ่งให้เป็นเมืองน่าอยู่เป็นสังคมแห่งความคุณธรรมและนำชีวิตด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
น้อมนำไอ้พระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวมาประพฤติปฏิบัติกันนี่นะครับเพราะนั้นศูนย์เนี่ยจะเป็นตัว
ครับ
center ตัว run หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอไผ่ไปไผ่มาผ่านตรงนี้ซึ่งจะรับอาเซียนโดยครับทางซีเลนก็จะผ่านต้านเฮาของเฮานี่มันก็จะรับ
อืม ครับ
รองรับหมู่นี้ได้หมด
อาเซียนในปี 2558 นะครับ
58ครับ
ครับ
จะรองรับอาเซียนพอดีก็ มีนักท่องเที่ยวต่างถิ่นอย่างเข้ามาตอนนี้อาจจะ
จะมาพ่อมากอยมาเยี่ยมมาชมเนาะท่านนายอำเภอนะครับ
ครับ มาครับมาจุดของเฮาได้เลยเพราะมาจุดของเฮาแล้วก็กระจายไปทั่วพื้นที่เฮาได้
วันนี้ก็ถือว่า รายการข่วงธรรมนะครับได้สัญจรมาที่ณที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับเนื่องในการโครงการก่อสร้างศูนย์วัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่งครบ100 ปีนะครับในปีพุทธศักราช 2560 ที่จะถึงนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการข่วงธรรมด้วยดีตลอดมานะครับโอกาสหน้าปะกันใหม่ พอนาฬิกาบอกเวลาแล้วจำเป็นต้องแจ้วลายันวันนี้บ่ตะวันหน้าปะกันมอกยามตะวันผาดแสงแดดจ้า มิตรแก้วสหายยิงใจทั่วหน้าขอสุขีจีวาจุ่มย้ายเคราะห์ภัยตั้งหลายขอให้คดไค้อย่ามาไก่ใกล้ผู้ชมเคราะห์ภัยตั้งหลายขอให้คดไค้อย่ามาไก่ใกล้ผู้ชมสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับจะหันได้ว่าพิธีตาม เปิ้นฮ้องว่าต๋ามแคร่ถวายเป๋นพุทธปู๋จา ตี้อำเภอบ้านโฮ่งนี่ก็เป๋นสิ่งตี้น่าอนุโมทนานะครับ แล้วก็เฮาจะสัญจรไปในตี้ต่างๆ เพื่อจะหื้อท่านผู้ชมตี้ชมรายการข่วงธรรมได้ม่วนได้งัน แล้วก็ปลื้มปีติในธรรมตวยกั๋นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการข่วงธรรมครับ ตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ เฮาจะนำเรื่องดีๆ มาฝากท่านผู้ชม ซึ่งจะเป๋นเรื่องใดนั้นติดตามได้ครับ ในรายการข่วงธรรมทั้ง NBT เจียงใหม่ และ MCU TV ครับ เวลาเสี้ยงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอนำรายการข่วงธรรมจากท่านผู้ชมไปก่อนครับ ผมคีรินทร์ หินคง ธรรมะสวัสดีครับ